สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดกองวิก 3 เริ่มต้นด้วยฉากบู๊มันๆที่มาพร้อมกับคำว่าอลังการ แต่เอ๊ะเดาได้ไหมคะคุณผู้ชมว่าละครเรื่องอะไรแล้วใครเป็นผู้จัดคะเนี่ย
ละครพี่เนี่ยถ้าคนดูแล้วจะรู้เลยละครพี่มีลายเซ็น เลิศหรูอลังการและสวยค่ะ
ยกมือเห็นด้วยค่ะเลิศหรูอลังการต้องพี่ไก่วรายุฑคนเดียวจริงๆ
สวัสดีครับไก่วรายุฑมิลินทจินดานะครับ ถ้าเป็นละครก็บริษัท Who and Who ถ้าเป็นรายการก็ต้องบริษัทรีมายครับสองบริษัทแยกกันนะครับ เข้าใจนะครับ <laughs> ผู้จัด ทำตั้งแต่เรียกว่า สากกะเบือยันเรือรบนะคะคือหนึ่งเราต้องหาเรื่องเองหาผู้กำกับหาคนเขียนบทต้องอ่านเรื่องเองต้องดูสถานที่เองต้องดูหน้าตาดูผมดูเสื้อผ้าดูทุกสิ่งอย่างสมัยก่อนๆนู้นแต่สมัยเนี้ยวิวัฒนาการมันเกิดขึ้นเยอะมันมีรับจ้างหาสถานที่รับจ้างแต่งหน้ารับจ้างทำเสื้อผ้ารับจ้างทำคอสตูมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้มา support มันงานของเราอะถึงจะจ้างใครแล้วก็ตามทั้งหมดมันก็คืองานของเราเพราะฉะนั้นคนที่จ้างมาคือมีหน้าที่ทำงานตามคำสั่งหรือตามคำบอกเล่าของเรานอกจากเขาจะมีไอเดียที่แปลกใหม่ที่นำเสนอสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเราก็จะรับฟังเขา ออกไปเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเป็นละครใคร แต่แฟนๆละครช่อง3จะรู้เลยว่าอันนี้คือละครของพี่ไก่ของคุณไก่ของไก่ เพราะว่ามันมีลายเซ็นของมันเองหนึ่งอาจจะสวยหรูเลิศฉากจะต้องเก๋อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีอะไรเป็นสิ่งที่เป็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาออกมาในละครเรื่องนั้นสังเกตสิพี่จะไม่ค่อยทำนางเอกจนเท่าไหร่หรอกเพราะเดี๋ยวนางเอกไม่ได้ใส่ตุ้มหู <laughs> คือสิ่งแรกถ้าเราจะเลือกนิยายหรือเลือกอะไรเราต้องเอาความชอบของเราเป็นตัวตั้งก่อนนะฮะถ้าเราชอบแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่าความต้องการของตลาดในตอนนี้หรืออะไรยังไงเนี่ย support กันได้ไหมแล้วอย่างสมมติว่าเราอยากจะนำเสนออะไรอยากจะใส่ชีวิตคนลงไป อยากจะใส่อาชีพคนลงไปหรืออยากจะใส่แนวพระราชดำริลงไป มันคือการเสริมและสร้างบทประพันธ์ให้ดูดีและมีอะไรมากขึ้นมากกว่าออกมาเป็นละครปกติอ๋อ ตอนนี้เหรอคะภูผาแพรไหม ชื่อก็หวานใช่ไหมคะภูผาก็คือชื่อพระเอกนางเอกก็ชื่อแพรไหม มันจะมีทั้งความหวานและความแข็งแกร่งอยู่ในเรื่องเดียวกัน
ราคามันถูกเกินไปใช่ไหม ฉันเอามาคืนเขา เพื่อที่จะไปแต่งงานกับเจ้าแสงฉาย
ไม่จริง ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ ฉันไม่เคยอยากได้ของของเขาเลย
โกหก ถ้าไม่อยากได้แล้วให้เขาซื้อให้ทำไมฮะ
ในหนังสือที่คุณโสภีพรรณรายเขียนเอาไว้เนี่ย จะไม่มีบทบู๊เท่าไหร่นะครับแต่ด้วยอาชีพของพระเอก คือพระเอกเนี่ยทำงานเป็นบอดี้การ์ดหรือเป็นรปภ.ภาษาไทยเรียกส่วนเพื่อนพระเอกเป็นตำรวจ คือคุณบอยพระเอกคือคุณปอนางเอกคือน้องแต้วอันนี้เราคร่าวๆก่อนพอเรา มีตัวละครที่มีอาชีพอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยสามารถใส่ อาชีพที่เอาลงไปได้คือการบู๊ของพระเอกและของผู้ช่วยเพื่อเห็นว่าในอาชีพพระเอกทำอะไรบ้างมันก็เลยต้องใส่บู๊ลงไปแต่พี่อ่ะขอบอกเลยนะคะในชีวิตนี้เนี่ยไม่เคยทำบู๊เลย ซ่าอยากทำแล้วทำไม่เป็นน่ะ เดือดร้อนสิคะเดือดร้อนก็ต้องหาคนมาช่วยคุณนกฉัตรชัยค่ะ คุณนกฉัตรชัยรับปากว่าจะทำคิวบู๊ให้เรื่องนี้นะฮะพอมาวันแรกเลยในกองถ่ายก็บอกอ๋อรู้แล้วละครเรื่องนี้เรื่องอะไร ภูผาแพรไหมเดือดบู๊เรื่องนี้พี่นกเป็นคนจัดการทั้งหมดแต่มีประโยคนึงที่พี่นกพูดว่า พี่ไก่ ละครพี่ไก่เนี่ยจะบู๊แบบคนอื่นไม่ได้จะมาปาภูเขาเผากระท่อมจะมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ไม่สวยละครพี่ไก่ต้องบู๊สวย ยังไงล่ะว่าบู๊สวย ฉากแรกคุณฉัตรชัยก็สั่งแชนเดเลียล้มลงมาทับตัวผู้ร้ายแตกกระจายเลยค่ะ สวยไหมสวยค่ะแชนเดเลียไม่เอี่ยมเลยค่ะ อันนี้เป็นอันแรกนะคะของการเปิดเรื่อง แล้วยังมีอื่นๆอีกที่พี่นกคิด แต่บางทีคิดแล้วเนี่ยพี่นก ไก่ว่าพี่ว่ามันเยอะไปนะเดี๋ยวตัวพระเอกมันไม่มีอะไรทำเดี๋ยวตัวผู้ร้ายไม่มีอะไรทำนะลดหน่อยได้ไหมพี่ผมว่าดีแล้ว จบข่าวพูดไม่ได้เหมือนต้องเอาเวลาทำคิวบูเนี่ยเวลายุทธพลาสเตอร์ปิดปากเลยไม่มี <laughs> ไม่มีตรงที่ฉากบูเพราะตัวเองทำไม่เป็นน่ะเพราะว่าตัวเองนั่งเฉยๆดูคนอื่นเขาทำหมดเลยแล้วเราอยู่ในกองเราก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยจะไปบอกให้ยกยิงปืนอย่างนี้มันก็ไม่ใช่วรายุฑนะจะบอกให้เตะอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ฉากบู๊อย่างเดียวที่เราไม่ได้มีความสุขกับตรงนั้น แต่เรามีความสุขกับฉากอื่นๆที่เราได้เข้าไปช่วยเข้าไปร่วมมือแต่คนอื่นที่เขาทำเขามีความสุขเพราะฉะนั้นเอาความสุขของเขากับความสุขของเรามารวมกันมันก็จะเป็น double ความสุขค่ะณชูแกก็เจ้าบทบาทอยู่แล้วเจ้าหาเรื่องหานู่นหานี่ทำกันมานานก็จะรู้ใจกันว่าณชูขอหวานหน่อยขอโรแมนติกหน่อยขอนั่นหน่อยณชูก็จะเติมลงไปแล้วยังมีคนอื่นอีกนะคะเรื่องนี้พี่ยังได้น้องโจอี้ถ้าทราบกันก็เคยเป็นนางสาวไทย ปีที่แล้ว มาเล่นเป็นนางรองเรื่องนี้ประกบกัน
ไม่ตกใช่ไหม
เจ้าอย่านะเจ้าอย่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 าเจ้า
แล้วก็ได้คุณเป็ก เปรมนัส นะฮะที่เป็นดีเจของวัยรุ่นที่โด่งดังมากเลยยอมรับเป็นเจ้าแสงชัยซึ่งเป็นตัวร้ายเรื่องนี้
คุณไม่ใช่เจ้าของหัวใจฉัน คุณบังคับฉันไม่ได้หรอก
แล้วก็ยังมีคนที่ลืมไม่ได้เลยคนนี้ คือให้บทอะไรถ้าของพี่ไก่เขาก็เล่นทุกเรื่อง จอยลิลานีค่ะเรื่องนี้เธอมา ซึ่งเธอก็ไม่เคยเล่นอีกนะ เธอฆ่าคนได้อะเรื่องนี้
ฉันชื่อพันธุ์ไม่ใช่ชื่อแผลงที่แกคิด แกจำคนผิดแล้ว
ผมไม่มีวันจำชื่อแฟนผมผิดอ่ะ คุณไม่ได้ชื่อพัน คุณชื่อแพรคุณแพร
ไอ้บ้า เลิกคลั่งสักทีนี่ปล่อยฉันนะ ปล่อยสิ
บอกก่อนเลยว่ามันเป็นแนวใหม่ ที่ไก่ไม่เคยทำคือแนวบู๊ยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนบางทีมันอาจจะไม่สวยเหมือนอย่างที่ทุกคนคาดหวังแต่ก็พยายามทำอย่างเต็มที่เพราะหนึ่งได้ผู้กำกับบู๊ที่ดีคุณฉัตรชัยได้คุณอีทรอนมาช่วยได้นชูได้ดารานักแสดงที่เก่ง บวกกับความเปรี้ยวหวานมันเค็มรสจัดจ้านของไก่เองที่ยังมีอยู่ความสวยงามที่ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นไก่คิดว่าคงไม่ทำให้แฟนๆช่อง3ผิดหวังนะครับแล้วก็ให้กำลังใจไก่ด้วยนะคะอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ทำบูก็ได้ค่ะเพราะน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลเหลือเกิน